สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับ เช้าวันนี้ ไปไหนครับ
ไปวัดค่ะ
ไปวัดไปทำอะไรครับ
ทำบุญเถอะเนาะ
<laughs> ทำบุญดูทำงาน วันนี้เช้าเช้าวันนี้หลังจากเมื่อคืนเราไปกวนข้าวทิพย์แล้วตอนเช้าเราจะไปตักบาตรเทโว ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งใส่บุญ ทำบุญวันออกพรรษานะครับกับปอมน้อย คือเมื่อวานไปรับมาจนค่ำมืดครับ ยุ่งกับคนเดียวนี่แหละครับ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งคนวิ่งรับจนจะเป็นบ้าเลยเฮ้ยเลย <laughs> เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ นี่เราไปดูครับว่าได้อะไรไปใส่บาตรครับวันนี้
ได้เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ
จานไปด้วยเอาจานไปด้วย เกลมันอยู่ไหน
ดู มีกับข้าวมีข้าวต้มปลาทอดครับเป็นกับข้าวนะครับนี่
เอาไปสักสองอันสามอันไปไกล
เดี๋ยวเราก็
เอาใส่ถุงใส่รถไปเอาใส่
มี น้ำมีอะไรไปด้วยครับ ทำบุญวันนี้ครับ มีน้ำ หลายแพ็ค นี่ก็คือ ของแห้งที่ไปตักบาตรเทโวครับ นี้หญ้าของเราตัดมาให้ทองคำครับ ตอนนี้ยุ่งยากมากครับไม่รู้อะไรต่ออะไรต้องเตรียมไว้ครับ ส่วนในเจ้าทองก็ ยืนกินหญ้าอย่างสบายใจเฉิบอยู่ที่นู่นครับ ได้ตกอกตกใจไม่ได้ ทกสถานแล้วครับกินอย่างเดียวอ้วนตุ ที่นัดกันสงกรานต์นี่สงสัยจะไม่ถึงแน่นอนแล้วครับ ทอง เปลี่ยนใจก่อนแน่ๆผมว่า นี่คือเสือยิ้มยากของเราครับแต่งตัว
เอานี่ไปอีกนี่
อย่างสวยงามเลยครับนู่น คือวันนี้เขาสวยครับ อลังการ
พอที่อยากกินก็เลย
อลังการมากนะครับ พี่เล็กจะไปแห่งานครับ เราไม่ได้ไปครับวันนี้มีภารกิจอยู่ทางนี้ครับก็เลยไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปก็เลยไปทำบุญก่อนเดี๋ยวตอนสายๆเราจะมี การสะเดาะเคราะห์ทำอะไรอีกนะครับ ต้องรออีกทีครับ เดี๋ยวเรา รอติดตามอีกทีที่วัดนะครับว่า คนไปตักบาตรเทโวทำบุญวันนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไป รอติดตามกันอีกทีครับ ปอมน้อยของเราครับ แต่งตัว <laughs> ชุดนี้เป็นชุดของใครตอนแต่ก่อนชุดพี่สาวบ่ ชุดของพี่เนนครับพี่เนนโตมากใส่ไม่ได้แล้วสืบทอดมาถึงกระปอมครับ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินทางไปวัดแล้วนะครับกำลังจะไปทำบุญ ตั้งจิตตั้งใจนะครับในวันออกพรรษาปีนี้ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปอะไรที่ดีๆก็ค่อยเข้ามาครับ ไปกับกระปอมน้อยครับ คุณแม่หายไปไหนครับ
ไม่รู้ค่ะ
คุณแม่ไปนั่งกับอีกคันหนึ่งนะครับ เราก็เลยเดินทางกันสองคนครับ แล้วตามหลังเรามาติดๆแล้วครับ เอาบุญมาฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ นี่เรามาตักบาตรเทโวกันครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อย ตักบาตรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ญาติโยม พ่อแม่พี่น้องที่มาทำบุญในวันนี้เยอะแยะ เกือบเต็มศาลาแล้วครับนี่ นี่นี่เป็นการตักบาตร เช้านะครับเสร็จหลังจากนี้เราจะไปตักบาตรเทโวอีกทีนะครับ สายบุญต้องทำบุญครับ ทำเพื่อ วันข้างหน้านะครับอันนี้เรามองไม่เห็น ว่า บุญบุญนี่มันจะได้ตอนใดเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับแต่เราก็ทำ สืบทอดพระพุทธศาสนากันต่อไปนะครับ เป็นสิ่งสวยงามทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้หลานทำทานให้กับตัวเองนะครับ ตอนนี้ พระก็เริ่มจะใส่บาตรเทโวแล้วนะครับ การใส่บาตรเทโวของเราก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ดูครับญาติโยมผู้มาร่วมทำบุญวันนี้ คับคั่งมากมายหลายหน้าหลายตาครับ กับ เราชาวพุทธ สืบทอดพระพุทธศาสนาไว้ให้ลูกให้หลานไว้ สืบทอดและได้ ปฏิบัติตามกันต่อไปนะครับ อืม ที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมของเรานะครับวันนี้ตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งตักบาตรเทโว ครับ ปอมน้อยก็มาครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูไอ้หมูแบนก็มาครับไอ้หมูแบนครับ
นี่นี่โอ้ย ก่อนนู้นจะจ้าอนุฟัง
ฮะ กำลังถ่ายทอดอยู่ แบนครับ นี่คนสวยครับ สวัสดีครับ นะครับ การตักบาตรเทโวของเราก็เริ่มแล้วนะครับ
หายหายช่องเขาเนี่ยช่องเขา ตอนนั้นกดไลค์ให้เขา
การตักบาตรเทโวของเราก็ใกล้จะเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก ผู้คนก็ประมาณนี้แหละครับ ผู้ ใจบุญใจศรัทธานับถือในศาสนาพุทธของเราครับ เราจะสืบทอดไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปครับ ดูหน้าตาคนยกกระมัง <laughs> ของใส่บาตร ครับ นานละปีละครั้งนะครับการตักบาตรเทโวของ เราครับ ปีละครั้ง พลาดไม่ได้ครับ นี่เป็นกับข้าวที่ญาติโยมมาใส่บาตรตอนเช้านะครับ ที่พักสงฆ์ของเรามีแบบเป็นรถเข็นอย่างนี้ครับ ไว้ให้พระ พิจารณา นี่ คือของที่เราตักบาตร ในวันนี้นะครับ นี่เป็นศาลา ตอนนี้เราก็ทำบุญเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ การตักบาตรเทโวตักบาตร ใส่บาตรเช้าของวันนี้ แล้วก็รับประทานอาหารที่วัดเสร็จเรียบร้อยพร้อมเลยครับวันนี้ฝากท้องไว้ที่วัดเป็นเด็กวัดครับ กับกระปอมน้อย ปอมน้อยด้วยใช่ไหมครับ ฝากฝากท้องไว้ที่วัดครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับขอฝากไว้ด้วยครับ กับช่องของเราครับช่องพลายทองคำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ที่รับชมในช่องของเรา จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับมีเงินมีทองใช้กันทุกท่านทุกคนครับ มีงานมีการก็อย่าลืมติดต่อมาหาเรานะครับ ที่ขอพลายทองคำยินดีรับใช้ยินดีให้บริการ ทุกท่านทุกคนครับ โทรมาที่หมายเลขศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า แปดนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับ